ฮัลโหล สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในการพรีเซนต์หรือนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยครูจะจัดเรียงตัวอย่างประโยคตามลำดับของการนำเสนอ โดยเริ่มตั้งแต่ประโยคทักทายกันไปเลยนะคะ ไปจนถึงจบการพรีเซนต์ ใครมีลำดับขั้นตอนการพรีเซนต์แบบไหนก็คือเลือกประโยคในแต่ละลำดับตามความเหมาะสมกันได้เลยนะคะ ลำดับขั้นตอนในการพรีเซนต์มีอะไรบ้าง มาเราไปดูกันค่ะ โดยลำดับแรกนะคะ ครูก็จะเริ่มกันที่ประโยคทักทาย ถัดจากประโยคทักทายมาเราก็แนะนำตัวเราเอง ต่อด้วยบอกหัวข้อที่จะพรีเซนต์รวมถึงหัวข้อย่อยด้วยถ้ามีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ลำดับนี้ก็ข้ามไป ต่อจากนั้นก็เป็นการบอกผู้ฟังว่าเราจะมีการตอบคำถามในช่วงใดได้บ้าง ลำดับถัดมาก็จะเป็นประโยคที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะพรีเซนต์กัน เมื่อเริ่มพรีเซนต์เนื้อหาไปแล้วเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแทรกประโยคที่ใช้เพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาต่างๆ เข้าด้วยกัน ต่อจากนั้นก็จะเป็นรูปประโยคที่ใช้โยงเข้าสู่หัวข้อใหม่ หรือหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึง ส่วนลำดับที่ เก้า ก็จะเป็นประโยคที่ใช้พูดในช่วงท้ายๆของการพรีเซนต์นะคะ แล้วก็ตามด้วยประโยคที่บอกว่าเราจะเริ่มมีการตอบคำถามแล้วนะในช่วงนี้นะคะ และลำดับสุดท้ายหรือท้ายสุดก็คือประโยคที่เราจะใช้พูดในการท้ายการพรีเซนต์นั่นเอง เอาละค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคต่างๆ ที่ครูนำมาให้เลือกใช้แบบสำเร็จรูปกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากทายผู้ที่เข้ามาฟังในการพรีเซนต์ของเรานะคะ โดยเราอาจจะพูดว่า good morning good afternoon evening ค่ะก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะพรีเซนต์ช่วงไหนนะคะ จะเจอนักเรียนบางคนอาจจะแบบเผลอพูดคำว่า good morning ตอนที่พรีเซนต์ในช่วงบ่ายนะคะ ก็อย่าลืมตรงจุดนี้ด้วยนะคะ หรือเราจะใช้ประโยคที่แสดงความเป็นกันเองขึ้นมาอีกนิดนึง ก็อาจจะใช้คำว่า hello everyone hello everybody สวัสดีทุกๆคน หรือถ้าเรารู้ว่าเราจะพรีเซนต์ให้ใครมีใครเข้าร่วมฟังบ้าง เราก็อาจจะเจาะจงบุคคลนั้นหรือกลุ่มคนนั้นเช่น Hello teacher and friends ก็คือสวัสดีคุณครูและก็เพื่อนๆถัดจากลำดับที่หนึ่งไป ก็มาเข้าสู่ลำดับที่สองก็คือ แนะนำตัวเองนั้น My name is หรือเราจะใช้ประโยคว่า Welcome to my presentation My name is ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพรีเซนต์ฉันหรือผมชื่ออะไร ถ้าเกิดว่าเราพรีเซนต์ให้กับคนที่มีบางส่วนที่เขาไม่รู้จักเรา Welcome to my presentation If you don't know me um ก็คือใส่ชื่อเราไป ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอหรือการพรีเซนต์ของเรานะคะ ถ้าพวกคุณไม่ได้รู้จักฉันนะอะไรเงี้ยฉันชื่อหรือถัดจากนั้นก็มาเข้าสู่ประโยคที่ใช้บอกหัวข้อที่จะพรีเซนต์ค่ะ The topic of my presentation today is หัวข้อที่จะพรีเซนต์ในวันนี้คืออะไรนะคะก็ใส่ชื่อหัวข้อไป หรือจะใช้ประโยค Today I'm going to give a presentation on นะคะ วันนี้กำลังจะนำเสนอเรื่องอะไร หรือถ้าเกิดเราจะไม่ใช้คำว่า to give นะคะ เราก็อาจจะใช้ to talk to share หรือ to show about ก็ได้นะคะ ประโยคที่ก่อนหน้านี้คือสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราใช้ am going to เป็นหลักถูกไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการพูดให้มันดูเป็นทางการขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ประโยคที่ผ่านมาก็ยังใช้ได้ค่ะ เพียงแต่เปลี่ยน am going to นะคะ ก็เป็น I like to I like to ในที่นี้คือย่อมาจาก I would like to แปลว่าฉันอยากที่จะนำเสนอ หรือฉันอยากจะพูดถึงอะไร ก็อย่างเช่น ถ้าเราเลือกประโยคแรกก็คือ today I'm going to give a presentation on นะหัวข้อใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น today I like to give a presentation on ก็คือความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่าดูสุภาพขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้นะคะดิฉันหรือผมอยากที่จะนำเสนอเรื่องอะไร ต่อจากนั้นค่ะ ก็มาดูที่หัวข้อย่อยนะคะ ถ้าเรามีหัวข้อย่อย แต่ถ้าไม่มีก็ข้ามไป ถ้าเราแค่พรีเซนต์แค่หัวข้อเดียว แต่ถ้าเรามีหัวข้อย่อยในหัวข้อใหญ่ เราก็ใช้เลือกใช้ประโยคเหล่านี้ได้เลยค่ะ The presentation has three parts. การนำเสนอของเราเนี่ยมี สาม ส่วนนะ ในกรณีมี สาม ส่วน ถ้าใครมี สี่ มี ห้า ก็เปลี่ยนตามตัวเลขไปนะคะ First, second and third ลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ สอง และลำดับที่ สาม มีอะไรก็ว่าไป หรือจะใช้ประโยคว่า The presentation will cover ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม นะคะ ก็คือพูดไปก็คือการนำเสนอนี้จะครอบคลุมเรื่องอะไรบ้าง ถัดจากนั้นก็จะมาถึงการแจ้งลำดับการตอบคำถามค่ะ If you have any questions during the presentation, please feel free to ask at any time. ถ้าใครมีคำถามระหว่างการ present นี้นะ ก็ถามขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าเราจะย้ายการตอบคำถามไปไว้ท้ายหลังการจบการ present เราก็ต้องใช้ประโยคที่ สอง ค่ะ If you have any questions during the presentation, please hold your questions until the end of the presentation. ถ้าใครมีคำถามระหว่างการ present นะคะ ก็กรุณาเก็บคำถามนั้นไว้ก่อน รอถามตอนจบการ present ได้เลยค่ะ หรือเราอาจจะกำหนดนะคะกำหนดเวลาบอกผู้ฟังเข้าไปเลยว่าเราจะมีการตอบคำถามโดยให้เวลามากน้อยแค่ไหนก็ เช่นเราจะพูดว่า We will have ten minutes for questions after the presentation. เราจะมีให้ สิบ นาทีนะคะในการตอบคำถามหลังจบการ present นั่นแล้ว หรือถ้าไม่ระบุเวลานะคะเรามีมากกว่านั้น เราก็ใช้ There will be plenty of time for questions at the end of the presentation. เรามีเวลาเหลือเฟือเลยในการตอบคำถามหลังจบการ present ถัดจากนั้นก็มาถึงประโยคที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการ present แล้วล่ะค่ะ เราก็อาจจะเกริ่นด้วยประโยคสั้นๆ เล็กๆ พวกนี้นะคะ เช่น so let's get started ก็คือเอาละเรามาเริ่มกันเลย หรือพูดว่า let's start with อ่ะเรามาเริ่มกันที่นะคะที่อะไรก็ใส่ไป I want to begin with ฉันอยากจะเริ่มต้นที่ หรือ I like to begin by telling you ก็คือฉันอยากจะเริ่มต้นด้วยการบอกคุณ ถัดจากนั้นมาเราก็เริ่มพรีเซนต์เข้าเนื้อหาพูดบรรยายเนื้อหาไปบ้างแล้วนะคะเนื้อหาหรือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยแสดงอยู่ในรูปตารางหรือกราฟ หรือจะเป็นแผนภูมิต่างๆ เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการประโยคเหล่านี้ก่อน ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดของเนื้อหาที่มีอยู่ในตาราง หรือในกราฟ หรือในแผนภูมิของเรา ตัวอย่างประโยคที่ครูยกมาให้ก็มีเช่น have a look at this slide this chart แผนภูมิต่างๆ table นี่ก็หมายถึงตาราง กราฟนี่ก็คือหมายถึงเส้นกราฟหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ Have a look at this slide chart table graph you will see คุณจะเห็นแล้วเราก็จะพูดเนื้อหาในรายละเอียดของสิ่งที่เรากำลังแสดงให้ดู หรือจะใช้ประโยคที่ สอง ก็ได้ค่ะ If you look at this นะคะ we can see อ่ะเราก็จะเห็นอะไรกันบ้างนะคะ ก็พูดในเนื้อหาที่เรากำลังนำเสนอ หรือจะพูดสั้นๆก็แค่ this chart หรือ this table shows that ตารางนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรนะคะ กราฟนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรถัดจากนั้นมาก็คืออ่าถ้าสมมุติว่าเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้เราอยากจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะเราก็ใช้ประโยค let me go into some more detail about ก็เอาละขอขยายความนะคะ หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไร หรือจะพูดคำว่า let me expand on this point ขออธิบายขยายความเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะคะถัดจากนั้นเมื่อเราพูดบรรยายจบไปหนึ่งหัวข้อนะคะ ก่อนที่จะไปต่อในหัวข้อถัดไปเนี่ยครูก็มีตัวอย่างมาให้เลือกใช้เพื่อเป็นการบอกผู้ฟัง หรือดึงความสนใจของผู้ฟังให้รู้ว่าอ่ากำลังจะพูดหัวข้อใหม่แล้วนะ Let's move on to the next topic which is เอาละเราไปสู่หัวข้อถัดไปนั่นก็คือส่วนประโยคตัวอย่างที่ สอง ก็คือ let's look at the next slide ก็คือเอาละเราไปดูกันที่สไลด์หรือ okay now I like to move on to the next point เอาละตอนนี้ฉันก็อยากจะไปที่ประเด็นถัดไปแล้วนะ หรือประโยคสุดท้ายก็เช่น the next topic I like to talk about is เอาละประโยคถัดไปหรือหัวข้อถัดไปที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องอะไร ทีนี้ถ้าเกิดหัวข้อหรือประเด็นที่เราพูดเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วใช้ pattern นี้ไปเรื่อยๆแล้วจนถึงประโยคหัวข้อสุดท้าย เราก็ยังใช้รูป pattern ของประโยคตัวอย่างเหล่านี้ได้เลยนะคะ เปลี่ยนแค่ next topic หรือ next point ก็กลายเป็น last topic หรือ last point อ่าหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ หรือประเด็นสุดท้ายแล้วนะถัดจากนั้นก็มาถึงช่วงท้ายของการพรีเซนต์นะคะ ก่อนที่เราจะจบเนื้อหาของการพรีเซนต์ครบถ้วนแล้วเราก็อาจจะพูดด้วยประโยคเหล่านี้เพื่อบอกผู้ฟังให้ทราบว่า Hey so that covers everything I want to talk about ก็คือเอาละและนี่คือทั้งหมดที่ผมหรือฉันต้องการที่จะพูดถึงหรือ Well that's all I wanted to say on that topic เอาละและนี่ก็คือทั้งหมดที่ต้องการจะพูดในหัวข้อนี้ หรือจะมีการสรุปอาจจะเนื้อหาที่พูดยาวมาแล้วกลัวว่าคนฟังมาถึงท้ายนี้อาจจะมีการลืมต้องการที่จะแบบทบทวนให้บ้างเล็กน้อยก็อาจจะใช้ประโยคท้ายนี้ค่ะ To summarize what I said is นะคะก็คือแล้วก็สรุปเนื้อหาให้คนฟังฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสรุปแล้วเราพูดอะไรไปบ้างถัดจากนั้นก็เป็นลำดับที่ สิบ ก็คือ หากการพรีเซนต์ของเราเนี่ยมีการกำหนดว่าเราจะมีการถามคำถามได้ในช่วงท้ายการพรีเซนต์เราก็จะต้องใช้ประโยคเหล่านี้เกริ่นนำก่อนนะคะ เพื่อจะได้ให้ผู้ฟังรู้ว่าโอเค มันจบเนื้อหาไปแล้วกำลังจะเข้าสู่การตอบคำถามแล้ว Is it clear? Can I clarify anything else? เอาละหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะ มีอะไรจะให้อธิบายเพิ่มเติมไหม หรืออาจจะถามด้วยคำว่า Are there any questions? มีคำถามอะไรไหม หรือสั้นๆก็แค่ any questions มีคำถามอะไรไหม แล้วก็ต่อด้วยประโยคถัดมาในสไลด์ถัดมาค่ะ If you have any questions, I'll be happy to answer them now. ถ้าใครมีคำถามนะคะ ดิฉันยินดีที่จะตอบคำถามได้เลยตอนนี้ หรือจะพูดว่า I'll be happy to answer any questions now ความหมายเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ และทุกคนนะคะที่พรีเซนต์มาถึงจุดนี้ก็คือเป็นลำดับสุดท้ายแล้ว ก่อนจบการพรีเซนต์อย่างสมบูรณ์แบบนะคะเราก็ต้องควรปิดท้ายด้วยการกล่าวขอบคุณและกล่าวอำลานะคะ เราอาจจะขึ้นต้นด้วย If there are no more questions ก็คือหมายถึงว่าถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วนะ แล้วเราก็ตามด้วยประโยคข้างล่างลงมาเลย I like to finish by thanking you all. ฉันอยากที่จะจบการพรีเซนต์ด้วยการขอบคุณทุกคนนะ หรือจะใช้คำว่า Thank you very much for your attention ขอบคุณที่ให้ความสนใจ Thank you very much for your time ก็คือขอบคุณที่สละเวลามา หรือจะใช้คำว่า Thanks for your participation ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ หรือจะพูดว่า I say goodbye ก็หมายถึงว่าโอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วขอกล่าวอำลาสวัสดี เอาละค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างประโยคสำเร็จรูปที่ครูคัดมาให้เลือกใช้นะ ก็คือเป็นประโยคสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เบาๆ มีความเป็นกันเองปนเล็กน้อย เพื่อจะได้ให้การพรีเซนต์ของเรามันดูไม่เคร่งเครียดหรือเป็นทางการมากนักนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครๆที่ต้องการไปพรีเซนต์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษยังไงดีนะคะ ก็เลือกใช้แล้วก็นำไปฝึกให้คล่องปากนะคะ การพรีเซนต์เราก็จะได้ดูไหลลื่นนะคะ และดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ บ๊ายบาย